สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องนิทานประวัติศาสตร์อีกครั้ง วันนี้เป็น EP ที่ 3 ของ playlist ก่อนจะเป็นอยุธยา หลังจากที่เราได้รู้จักอาณาจักรทวารวดี และความมั่งคั่งของเมืองอู่ทองไปแล้ว วันนี้เราจะมาไขปริศนาการหายตัวอย่างลึกลับของธรรมจักรหินขนาดยักษ์ สัญลักษณ์สำคัญของพุทธศาสนาที่หายไปจากแหล่งโบราณคดีทั่วประเทศ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ลองจินตนาการดู หินแกะสลักรูปวงล้อขนาดยักษ์ เส้นผ่านศูนย์กลาง 2-3 เมตร หนักหลายตัน ตั้งตระหง่านอยู่บนเสาหินสูง ประดับด้วยลวดลายวิจิตรบรรจง นี่คือ ธรรมจักรหรือล้อแห่งธรรม สัญลักษณ์ที่แสดงถึงการหมุนวงล้อแห่งธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ในอดีต ธรรมจักรเหล่านี้มีอยู่มากมายในเมืองสำคัญของทวารวดี แต่ปัจจุบันธรรมจักรที่สมบูรณ์หลงเหลืออยู่น้อยมาก ส่วนใหญ่หายไปอย่างลึกลับ เหลือแต่ฐานเสาว่างเปล่า คำถามคือ ธรรมจักรหินหนักหลายตันเหล่านี้หายไปไหน ธรรมจักรหรือในภาษาสันสกฤตเรียกว่า dharmachakra แปลว่า ล้อแห่งธรรม เป็นสัญลักษณ์สำคัญในพุทธศาสนา หมายถึงการที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา หรือการประกาศพระธรรมคำสอนครั้งแรก ซึ่งเปรียบเสมือนการหมุนวงล้อแห่งธรรมให้เคลื่อนไปข้างหน้า
ในศิลปะทวารวดี ธรรมจักรมีความพิเศษแตกต่างจากที่อื่น ขนาดใหญ่มาก บางแห่ง เส้นผ่านศูนย์กลางถึง 3 เมตร มีซี่ล้อจำนวนมากตั้งแต่ 24 32 จนถึง 108 ซี่ ประดับด้วยลวดลายพันพฤกษา ดอกบัว และสัตว์หิมพานต์ วางบนเสาหินสูง บางแห่งสูงถึง 5-6 เมตร มีฐานบัวรองรับหลายชั้น การสร้างธรรมจักรขนาดใหญ่เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ช่างฝีมือขั้นสูง เริ่มจากการคัดเลือกหินทรายแดงคุณภาพดี ซึ่งต้องขนมาจากแหล่งหินที่อยู่ห่างไกล บางครั้งต้องใช้เวลาขนส่งนานหลายเดือน กระบวนการแกะสลักใช้เวลานานมาก ช่างต้องร่างแบบบนหิน แกะสลักด้วยสิ่วและค้อนเหล็ก ทำทีละน้อยอย่างระมัดระวัง การทำซี่ล้อให้เท่ากันทุกซี่ ต้องใช้ความชำนาญสูง หากผิดพลาดอาจทำให้หินแตกและต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด ที่น่าทึ่งคือการขนย้ายและการตั้งธรรมจักร หินหนักหลายตันต้องใช้แรงงานจำนวนมาก มีการสันนิษฐานว่าใช้ไม้กลิ้ง เชือก และระบบรอกแบบโบราณ การยกขึ้นตั้งบนเสาสูง ยิ่งต้องใช้เทคนิคพิเศษ อาจใช้การถมดินเป็นทางลาด แล้วค่อยขุดออกเมื่อตั้งเสร็จแล้ว ธรรมจักรในทวารวดีมีบทบาทสำคัญหลายประการ เป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนา แสดงว่าเมืองนั้นเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนา เป็นที่เคารพบูชา ชาวเมืองมาสักการะและสวดมนต์ เป็นเครื่องหมายแสดงอำนาจ ยิ่งธรรมจักรใหญ่ ยิ่งแสดงความเจริญรุ่งเรือง และเป็นศูนย์รวมจิตใจในงานบุญงานประเพณีสำคัญ จากหลักฐานทางโบราณคดี พบว่าเมืองทวารวดีแทบทุกเมืองมีธรรมจักร นครปฐมพบฐานธรรมจักรอย่างน้อย10 แห่ง แต่ตัวธรรมจักรหายไปเกือบหมด ลพบุรีพบร่องรอยฐานธรรมจักรหลายแห่ง เหลือธรรมจักรสมบูรณ์เพียงหนึ่งองค์ อู่ทองพบฐานธรรมจักรขนาดใหญ่ แต่ตัวธรรมจักรหายไปทั้งหมด คูบัว ราชบุรี พบชิ้นส่วนธรรมจักรแตกหักกระจายทั่วพื้นที่ ศรีเทพ เพชรบูรณ์ พบฐานธรรมจักร แต่ตัวธรรมจักรถูกย้ายไปพิพิธภัณฑ์
การหายตัวของธรรมจักรเริ่มมีบันทึกชัดเจนในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ มีรายงานว่าธรรมจักรหลายแห่งยังอยู่ในสภาพดี แต่ในช่วง100 ปีที่ผ่านมา ธรรมจักรหายไปอย่างรวดเร็ว สาเหตุการหายตัวมีหลายประการ การลักลอบขุด นักล่าโบราณวัตถุขโมยไปขายให้นักสะสม ราคาในตลาดมืดสูงมาก อาจได้หลายสิบล้านบาท การทำลายโดยไม่รู้คุณค่า ชาวบ้านบางแห่งทุบทำลายเพื่อนำหินไปใช้ก่อสร้าง การเคลื่อนย้ายอย่างไม่ถูกวิธี พยายามยกย้ายแต่ไม่มีความรู้ ทำให้แตกหักเสียหาย ภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหว น้ำท่วม ต้นไม้ขึ้นรก ทำให้ล้มและแตกหัก เรื่องเล่าจากชาวบ้านหลายแห่งเป็นไปในทำนองเดียวกัน คืนหนึ่ง มีรถบรรทุกขนาดใหญ่มาจอด มีคนแปลกหน้าจำนวนมากมาช่วยกันยกธรรมจักรขึ้นรถ เช้าวันรุ่งขึ้น ธรรมจักรที่ตั้งอยู่มานับร้อยปีหายไปแล้ว บางแห่งพบว่ามีการขุดอุโมงค์ลอดใต้ฐานธรรมจักร ค่อยๆทำให้ฐานทรุด แล้วจึงแยกชิ้นส่วนขนออกไปทีละน้อย วิธีนี้ใช้เวลานานแต่ไม่เป็นที่สังเกต กรณีที่น่าเศร้าที่สุดคือที่วัดแห่งหนึ่งในนครปฐม ธรรมจักรขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางวัดหายไปในคืนเดียว เหลือแต่หลุมขนาดใหญ่ ชาวบ้านเล่าว่าได้ยินเสียงเครื่องจักรทำงานตลอดคืน แต่คิดว่าเป็นการซ่อมถนน มูลค่าของธรรมจักรในตลาดมืดสูงมาก ธรรมจักรสมบูรณ์ขนาดเล็ก ราคา 5-10 ล้านบาท ธรรมจักรขนาดใหญ่สภาพดี ราคาอาจสูงถึง 50-100 ล้านบาท ชิ้นส่วนธรรมจักรแม้แตกหักก็ยังมีราคาหลักแสน นักสะสมต่างชาติโดยเฉพาะจากยุโรปและอเมริกา ยินดีจ่ายราคาสูง บางคนสะสมเพื่อความงาม บางคนเชื่อว่ามีพลังศักดิ์สิทธิ์ น่าเศร้าที่ศิลปะของบ้านเรากลับต้องไปอยู่ต่างแดน
ปัจจุบันธรรมจักรทวารวดีที่ยังอยู่ในประเทศไทยมีน้อยมาก พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร มีธรรมจักรสมบูรณ์หลายองค์ ธรรมจักรจากนครปฐม ลพบุรี อู่ทอง จัดแสดงในห้องทวารวดี วัดพระปฐมเจดีย์ นครปฐม มีธรรมจักรแท้หนึ่งองค์ ตั้งอยู่หน้าวิหาร อีกหลายองค์เป็นของจำลอง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์ เก็บรักษาธรรมจักรและชิ้นส่วน จัดแสดงพร้อมข้อมูลประกอบ วัดโบราณบางแห่งในลพบุรียังมีฐานธรรมจักรเดิม แต่ตัวธรรมจักรเป็นของจำลอง ในต่างประเทศ ธรรมจักรทวารวดี กระจายอยู่ตามพิพิธภัณฑ์และคอลเลกชันส่วนตัว พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทัน นิวยอร์ก มีธรรมจักรทวารวดีสององค์ พิพิธภัณฑ์บริติชลอนดอน มีชิ้นส่วนธรรมจักรหลายชิ้น พิพิธภัณฑ์กีเม่ ปารีส มีธรรมจักรขนาดเล็กหนึ่งองค์ คอลเลกชันส่วนตัวในยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่น จำนวนไม่ทราบแน่ชัด การอนุรักษ์ธรรมจักรที่เหลืออยู่เป็นเรื่องสำคัญ มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตลอด 24 ชั่วโมง จัดเวรยามเฝ้าระวังในพื้นที่เสี่ยง ทำรั้วล้อมและระบบแจ้งเตือน ย้ายของจริงเก็บในพิพิธภัณฑ์ ตั้งของจำลองแทน สร้างความตระหนักให้ชุมชนช่วยดูแล กฎหมายปัจจุบันกำหนดให้ธรรมจักรเป็นโบราณวัตถุคุ้มครอง ห้ามซื้อขาย ครอบครอง เคลื่อนย้ายโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษจำคุกสูงสุด 7 ปี ปรับสูงสุด 700,000 บาท แต่การบังคับใช้กฎหมายยังมีปัญหา พื้นที่กว้างขวาง เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ การลักลอบขนย้ายในเวลากลางคืน การปลอมแปลงเอกสาร นักค้าโบราณวัตถุมีเครือข่ายซับซ้อน นอกจากธรรมจักรแล้ว ศิลปะทวารวดีอื่นๆ ก็หายไปมาก พระพุทธรูปหินทรายหายไปจากวัดร้างหลายแห่ง ใบเสมาหินจารึกถูกขโมยไปเป็นของประดับสวน เสาหินจารึกนำไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ ลูกนิมิตโบราณ ขุดหาเพราะเชื่อว่ามีของมีค่าฝังอยู่
การสูญหายนี้ไม่ใช่แค่การสูญเสียวัตถุ แต่เป็นการสูญเสียประวัติศาสตร์ ความรู้เกี่ยวกับบรรพบุรุษ เอกลักษณ์ของชาติ มรดกทางปัญญา ความภาคภูมิใจของคนรุ่นหลัง ความพยายามในการติดตามธรรมจักรที่หายไป กรมศิลปากรทำทะเบียนธรรมจักรทั้งหมด ประสานงานกับตำรวจสากลติดตามในต่างประเทศ ขอความร่วมมือจากประเทศต่างๆ ส่งกลับ รณรงค์ให้เอกชนที่ครอบครองมอบคืน ใช้เทคโนโลยีใหม่ในการป้องกันและติดตาม บางครั้งก็ประสบความสำเร็จ ปีพ.ศ. 2545 ธรรมจักรจากลพบุรีถูกส่งกลับจากอเมริกา ปีพ.ศ.
2556 ชิ้นส่วนธรรมจักรถูกยึดที่สนามบินก่อนส่งออก ปีพ.ศ. 2562 นักสะสมชาวไทยบริจาคธรรมจักรคืนให้วัด แต่ส่วนใหญ่ยังติดตามไม่ได้ เพราะถูกขายต่อหลายทอด เปลี่ยนเจ้าของบ่อย บางชิ้นอาจถูกทำลายแล้ว หรืออยู่ในคอลเลกชันลับที่ไม่เปิดเผย บทเรียนจากการสูญหายของธรรมจักรทำให้ตระหนักว่าการอนุรักษ์ต้องทำตั้งแต่ยังไม่สาย ชุมชนต้องมีส่วนร่วมในการดูแล การศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น สร้างความรักความหวงแหน กฎหมายต้องบังคับใช้ให้อย่างจริงจัง และต้องใช้เทคโนโลยีช่วยในการป้องกัน สำหรับธรรมจักรที่ยังเหลืออยู่ เราทุกคนมีหน้าที่ช่วยกันดูแล หากพบเห็นการลักลอบขุด แจ้งเจ้าหน้าที่ทันที ไม่ซื้อไม่ขายโบราณวัตถุ ช่วยเผยแพร่ความรู้ให้คนรุ่นใหม่ สนับสนุนการอนุรักษ์ในท้องถิ่น ร่วมเป็นอาสาสมัครดูแลโบราณสถาน ธรรมจักรไม่ใช่แค่หินแกะสลัก แต่เป็นสัญลักษณ์ของอารยธรรม ความเชื่อ และภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ การที่ธรรมจักรหายไป เหมือนการที่วงล้อแห่งธรรมหยุดหมุน แต่หากเราร่วมมือกัน วงล้อแห่งการอนุรักษ์จะหมุนต่อไป เพื่อให้ลูกหลานได้เห็นมรดกอันล้ำค่านี้ ในอดีต บรรพบุรุษสร้างธรรมจักรด้วยศรัทธา ปัจจุบันเราต้องรักษาธรรมจักรด้วยปัญญา อนาคต ธรรมจักรจะยังคงเป็นสักขีพยานของอารยธรรมไทย ถ้าเราไม่ปล่อยให้มันหายไปอีก ถ้าชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้เรื่องราวสำคัญนี้ด้วยนะครับ และอาทิตย์หน้าเราจะพาไปรู้จักกับจักรวรรดิทางทะเลศรีวิชัยทำไมถึงร่ำรวยที่สุดในเอเชีย ว่าอาณาจักรทางทะเลนี้มีความยิ่งใหญ่แค่ไหน พบกันใหม่ สวัสดีครับ